So this is what you meant when you said that you were spent. And now it's time to build from the bottom of the pit right to the top.
สวัสดีครับกลับมาพบแล้วนะฮะกับรายการ
Tour Yes
Tour Yes ถ้าคิด
ไปคิดจะเที่ยวให้ทั่วก็มั่วให้สุดขีด
เดี๋ยว Tour Yes นี่ขอทักท่าได้ไหมท่ารายการเนี่ยขอสักท่าหนึ่ง Tour Yes เนี่ย Tour Yes
คุณก๊อฟจัดเลยค่ะ เดี๋ยวถือไม้ให้
ผมขอคนของเพื่อนคนได้ไหมอ่ะ
คุณบุ๊กคุณบุ๊
ขอคนได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยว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 
กคุณบุ๊ก
Tour Yes เลยนะ
ผมขอเพื่อนอีกคนหนึ่ง
อ่ะได้ได้ได้อ่ะ
<laughs> โอเค
มาแล้วอ่ะ
โอเค
เนื่องจากท่านผู้ชมทางบ้านขอสโลแกนของรายการเรามา เรามีท่าโชว์ให้ดู เชิญคุณก๊อฟกับคุณบุ๊กค่ะ เดี๋ยวนับ1 2 3เดี๋ยวเพื่อนจัดเลยนะ
อันนี้สโลแกนรายการเราใช่ไหม
ใช่จัดไป
ท่ารายการนะโอเค
1 2 3โอ้โหถือว่าเด็ด เอ้ย
เด็กขนาดไหน
ขนาดนี้แหละอ่ะเปิด
โอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
จังหวัดพัทยาปาร์ค
ใช่จังหวัดเหรอ
ใช่ไหมบุ๊ก
มันใช่จังหวัดเหรอฮะ
ไม่ใช่จังหวัดนะ
เราว่ามันก็ใช่นะหัวหินเขายังเรียกจังหวัดหัวหินเลย
เอ้ยมีที่ไหนล่ะ
เอ้ยขำไหมเนี่ย
แต่เอาจริงๆอ่ะที่เนี่ยเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไร
พัทยาปาร์ค
พระยาปาร์คมันเกี่ยวกับอะไรเนี่ยพระยาปาร์ค
มันมีสวนน้ำก่อนอื่นเลยรอบๆเราจะเห็นเลยว่ามีเครื่องเล่น
อ่า โอเค
เขาให้เล่นไหมวะ
ไม่รู้สิเงียบจังเลย
<laughs> เยี่ยมมาก
มีคนอยู่ไหม
แต่จริงๆอ่ะที่เนี่ยเป็นความฝันของผมสมัยเด็กๆเลยนะ
ฝันว่า
ผมอยากจะมามากเลยที่นี่เนี่ย
เพราะว่าอะไร
ตื่นยัง
<laughs> เอากูหายฝันแล้ว โอเค จริงๆผมฝันจะมานี่มากเลยนะแต่เมื่อก่อน แม่ไม่พามาก็เลยต้อง
บ้านอยู่ไหนอะ
ก็ระยองครับ ก็ต้องว่ายคลองแถวบ้านเนาะ
ว่ายอย่างเงี้ย
ใช่
เดี๋ยวนอกเรื่องเนี่ยอยากคุณผู้ชมก็อยากทราบเนี่ยว่าพัทยาปาร์คเนี่ยคืออะไรนะ
น้องพระยาปาคืออะไรอะคุณโม
เออ
พัทยาปาร์คเนี่ย ก่อนอื่นเลยอะถ้าเราเข้าไปมันจะมีสวนน้ำแล้วมันก็จัดว่าเด็ดมากเพราะว่าสวนน้ำของที่เนี่ย
อ่า
จะมีสระเขาเรียกว่าสระรอบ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 เครื่องเล่นอะแต่ไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือ
อ่า คือ
สไลเดอร์ที่มันมีหลายๆสี
อ๋อถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะสไลเดอร์เนี้ย
ใช่
เอ้ยผมอยากเล่นมาแล้วว่ะ
บอกตรงแล้วพลาดไม่ได้อะ
ไปเราไปกันเลยดีกว่า
ปะ
เฮ้ยของอะ
ไม่แตกแต่กินปลาร้าแล้ว
กินอะไรคะ
กลิ่นปลาร้าดูดิ
มีส้มตำมาในกระเป๋าแล้ว
โอเค
ยอด
ขอให้เข้าวะ
ซิกแพค รีบไปแล้ว
เฮ้ยไม่ทันแล้วแตงโมหมดเฮ้ย โอ้ย
เธออะไรอ่ะ
เหนื่อยไหมเนี่ยเหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่เหนื่อยชนะ
ชนะอะไรเขาวิ่งมาถึงก่อนเลย
เฮ้ยกติกาเราว่าไงนะก๊อฟ
คนทีหลังคนทีหลังชนะครับ
อะไรตกลงอะไร
คนทีหลังชนะมาทีหลังชนะไง
เอ้าอะไรอ่ะ
ผมบุ๊กแพ้แล้วเนี่ย
แล้ววิ่งมาทำไมเนี่ยเหนื่อยให้ตายเลยเนี่ยโอ้
<laughs> มันเป็นกลของเรา
ใช่
เป็นไงเก่งแต่ในห้อง
โอ้ร้อนก็ร้อนก็ร้อน
ธรรมดาที่ไหนเราแต่นี่
อ่ะละ
เรามาถึงแล้ว
ถึงไหน
ถึงจังหวัดพัทยา
ไม่ใจ
เอาให้เต็มเอาให้เต็มจังหวัดอะไรจังหวัดอะไรเอาให้เต็ม
อ่ะ
จังหวัดพัทยา
พัทยาปาร์คหรือเปล่า
จังหวัดพัทยาไง
เราอยู่ที่ไหน อ๋อ
อ่ะพอเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย
อ่ะ
ดูข้างหลังก่อนเลย ไฮไลท์ที่เราบอก
นี่ไฮไลท์ที่ว่าเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
สีผมเหรอไฮไลท์
ดูสิ มาไอ้บ้าไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวก็ตีหน้าเสีย
ไม่ใช่นะโอเค
ใช่
เอา โอ๊ยอดใจไม่ไหวแล้ว
อยากได้แล้ววะ
อ่ะคุณบุ๊กเอาไป
ครับผมก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมก็ไปเปลี่ยนชุดกันเลยและเราจะไปเจอที่ไฮไลท์ของงานนี้ก็คือสไลเดอร์ยักษ์นั่นเองใช่ไหมคุณก๊อฟ
เปลี่ยน
ไปเลยดีกว่า
ไปกันเลยครับ
ไอ้เหลืองๆก็อยากเจอมากเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาพบกับ Product ชิ้นใหม่ ล่าสัตว์ ก๊อกน้ำแซนเวอร์ น้ำรุ่นใหม่ไหลแรงไหลเร็วไหลไม่มีเบื่อ คุณบุ๊ก นี่คือหนุ่มมาทำสปาของเรา รู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับก๊อกน้ำซันเวอร์
ใช้ได้อย่างที่คุณโมบอกจริงๆครับสุดยอดเลย
มันไงขอซาว
เอาสาวเลยเหรอไม่เอาไม่มีไม่ให้
คุณบุ๊กนี่ขี้งกจริงๆไอ้ที่เอาหน่อยนะ ขอซาว
ไม่เอาสาวยังไง
ใช้แล้วแล้วโอ้โหอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ขออีกที ไปแล้วบ๊ายบาย เรามาดูความร้ายกาจของพวกผู้ชายที่แบบว่ากระหายน้ำหรือกระหายอะไรไม่รู้ไปดู เฮ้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  ดูเห็นไหม มีกระซิบเด็กคนนั้นคนนี้โอ้โหมีนมเป็นนมด้วย
แข่งแล้วเลยเหรอวะ
นมเป็นนมเลย ต้องมาลองครับพัทยา
อะไรจังหวัด
นม
ดูซุ้มหน้ามัน
จังหวะนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชม
เอาไก่ไหมเพื่อน
ไปดีกว่านะ ครับนะ
เพื่อนเอาไก่ไหม
เอาไก่ไปทำอะไร
เอาไปกินในน้ำ
ว้ายไม่ใช่เฮ่นะ
โอ้ตากล้องของเราคนนั้นก็ใช้เล่นนั่นน่ะ
นู่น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 ดูนู่นดูนู่นงามดัก
เอ็ม ที่มึงถืออยู่อะเป็นหมื่นเลยนะ
อย่ามองนานสิ
นั่น ไปแล้ว
สวัสดีครับก็เข้าสู่ช่วงก๊อปบุ๊กดูปลาโลมา
ดูอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
<laughs> เออ
นะมันมีอะไรน่าดูเยอะ
ใช่
ต้องเข้าใจนะ
ผมว่ามันน่าสนใจมากเลยนะมันมีปลาโลมาหลายตัวเลย
เรียกว่าโลมาคุณครับ
ฮะโดยเฉพาะปลาโลมาตัวเมีย
ก็แล้วแต่
สุดยอดเลยอ่ะ ไปกันดีกว่า ไอ้บุ๊ก
เอา
คือเดี๋ยวโมนะโมเรียกบุ๊กไปคุยตรงริมสระนะเดี๋ยวเขาจะ
อ่ะ
เดินมาอ้อมข้างหลังมัน
ล่อเฮ่ล่อเฮ่
ล่อเฮ่แล้วก็ผลักเฮ่ลงน้ำ
เอาเฮ่เอา โอเค บายบาย
คอยดู
จัดไป
ว่ายไม่ไปน้ำมันกวน แมวน้ำแมวน้ำดำน้ำ
สิงโตทะเล
เอ้ย
I'm a new soul. I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. I'm a new soul. I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. I'm a new soul. I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take, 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 take.
เกียร์ปาร์คแล้วนะฮะมาอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรวะบุ๊ก
ประมาณว่าไฮไลท์ของงานเราสไลเดอร์ยักษ์อะ
ไฮไลท์เลยสไลเดอร์ยักษ์นะฮะแต่ยักษ์แค่ไหน ดูหน่อยดูหน่อย
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องอ่านวิธีที่เขา บอกไว้ก่อนครับว่า
ใช่ไหม
ควรทำอย่างไรบ้าง
อันนี้นี่สำคัญมากเลยต้อง safety first ใช่ไหมบุ๊ก
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ผมครับผม
สุดยอดเลย เมื่อสไลด์
อ่านภาษาไทยออกไหมคะ
ไม่ออกก็ต้องอ่านภาษาอังกฤษบุ๊ก
อ๋อ for safe entry อ่านภาษาไทยเถอะ
อ่านภาษาไทยดีกว่า
เออนะ
เขาบอกเมื่อลงสไลด์ใกล้ถึงน้ำแล้วเนี่ยควรยกศีรษะแขนเท้าอยู่เหนือผีนะฮะ อยู่เหนือผีอยู่เหนือผี
อธิบายเป็นภาษาเราดีกว่า
ก็คือแบบว่าตอนที่เราจะลงกระทบน้ำเนี่ยเราควรจะยกศีรษะขึ้นแล้วก็
เพื่อไม่ให้มันทำไมคะ
เพื่อไม่
ยกศีรษะขึ้นมัน
ใช่ใช่เพื่อไม่ให้มันกระทบน้ำไงเพื่อไม่ให้แบบว่าเกิดอันตรายกับร่างกายของเราเองถือว่าเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับตนเอง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ ระหว่างนี้เราก็จะส่งพี่บุ๊กลงไปรอก่อนเลยคนแรก
ไม่เราไปพร้อมกัน
ไปพบกันเลยเหรอ
ไปพร้อมกัน
ไปพบกันเลย
เออ
ไปพร้อมกันเลย
เออ
โอเคเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ไม่ต้องแข่งน้ำหนัก
เดี๋ยวเจอคืออะไรคะ
เดี๋ยวเจอ
Always make me cry. He said he had to work, so I went to the show alone. They turned down the lights and turned the projector on.
มันปอดแน่เลยมึงว่าไหม
เชื่อป่าวว่าไอ้บุ๊กไม่กล้า
แม่งต้องปอดแน่เห็นแต่ในห้อง
ไอ้บุ๊กมันไม่กล้า
ไอ้กระจอกไอ้แฟน
ไม่กล้าไม่กล้า
ดูแม่งยังไม่ลงมาให้เด็ก
ที่จริง ถึงตามาตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่กล้า
ดูเด็กลงมาหลายคนแล้วเนี่ยกูเห็นแม่งลงมาหลายคนแล้วเนี่ย กูรอจนสาหร่ายจะขึ้นตัวแล้ว รอนานแล้ว
ฟอสฟอสฟอส
ผัดไปหลายทีแล้วผัดจนเมื่อยแล้วถ้าเป็นข้าวผัดก็ไม่แล้วอ่ะ มันปอดมากบอกเลย
พี่บอกตรงอ่ะเมื่อกี้พี่ยังลงเลย
โอ้ยน้ำกระจายระวังกล้องพี่ด้วย พูดเลยพี่ไม่
เขาบอกว่าคนตัวอ้วนมักจะลื่นลงเร็วใช่ไหม
ซื้อมา ไอ้ก๊อฟต้องชนะแน่นอน
แล้วก่อนที่ไอ้กอล์ฟจะชนะเว้ย
ตามทฤษฎีของ
ไม่ใช่ก่อนที่ไอ้กอล์ฟชนะไอ้บุ๊กก็ต้องลงมาด้วยหรือเปล่า
แต่ไอ้บุ๊กมันไม่ลงไง
มายัง
ยัง คิดว่าเป็นสไปเดอร์แมนแล้วโหหน้ากอล์ฟหน้ากอล์ฟ
เป็นไงบอกแล้วว่าไอ้คงโคตรชนะไอ้กอล์ฟไขมันแม่งเยอะ
ดูหน้า บอก ออกมาออกมาเขาแม่งอยู่นะ
มันไป
ถ้าฟอสจะขาฟอส
ลบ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 เข้าเข้า
นะสนุกนะ
สนุกมาก
ดูนี่ดูนี่ดูหน้าดูหน้าคนก๊อฟโคตรบอด
เมื่อกี้ใครเมื่อกี้เข้าที่หนึ่งครับ
ดูหน้าดูหน้า
เมื่อกี้เข้าที่หนึ่งครับ
ให้กรรมการตัดสินใคร
บอกแล้วคนแพ้มีบทลงโทษ
เดี๋ยว
ดู
นะครับก็ แข่งไปแล้วนะสำหรับเพศชายด้วยชัยชนะของผมเอง
โอ้ยยอมแพ้คุณยอมแพ้ไม่ไหวแล้ว
ก่อนอื่นอ่ะเวลาเราจะเล่นอะไรมันก็ต้องมีกฎนะคุณบุ๊ก
ครับผมว่าไงบ้าง
คุณบุ๊กรู้ไหมว่ากฎมีกี่ข้อ
ผมไม่ทราบเลยผมขอถามคุณโมสัก 2-3 ข้อก็ได้ว่าไอ้กฎการเล่น water slider เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยเราต้องเปลี่ยนชุดว่ายน้ำอย่างงี้ก่อนให้เรียบร้อยเพราะว่ามันอาจจะ แบบพอใส่ชุดนั้นมาชุดนี้มามันอาจจะเสี่ยงเพราะว่าเครื่องเล่นเราเห็นไหมมันเป็นลื่นๆเดี๋ยวมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ข้อที่2เนี่ยเราห้ามเกาะกลุ่มกันคุณบุ๊กอ่ะจะไปเล่นกับคุณก๊อฟสองคนอยากลงทีเดียวอย่างเงี้ยไม่ได้
ใช่ครับ คือต้องลงทีละคนโอเค
ต้องลงทีละคน แล้วก็ต้องรอจังหวะให้คุณก๊อฟไปก่อนอะไรอย่างงี้อ่ะ
แล้วมีอะไรไหม
และ ห้ามเล่นในท่าที่ยืน สำคัญเลย
อ๋อ
บางอันอย่างนี่อย่างอันนี้นะคะสูงสูงสีเหลืองเนี่ยถ้าเรายืนลงมามันก็ลอยออกมันอันตราย แล้วข้อสุดท้ายให้คุณบุ๊กลองเดาซิว่าอะไร
ถ้ามันมีห้ามยืนแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นแบบว่า ห้ามหยุดขณะอยู่ในรางสไลเดอร์ผมว่ามันอันตรายนะ
หยุดได้เหรอ
มันห้ามหยุดไงบางคนเขาอาจจะเกาะขอบไง
อ๋อ
เออ
อาจจะได้แล้วก็เวลาที่เราเล่นเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะมีบันไดจะมาปีนขึ้นอย่างเงี้ยไม่ได้นะถ้าอันไหนที่เขาปิดก็อย่าไปเล่นของเขา
เขาให้ขึ้นลงทางบันไดไว้ก่อน
ใช่แล้ว
ไม่ควรจะขึ้นทางสไลเดอร์ถึงแม้ว่าจะเป็นสไลเดอร์ที่ปิดก็ตาม
Will you count me in? I've been awake for a while now. You got me feeling like a child now.
นี่ไป survey สระนู้นก่อนนะ อะไรนะ เดี๋ยวไป survey สระนู้นก่อนกับบุ๊กว่ามีอะไรเล่นหรือเปล่า
Ring it on, ring the alarm. Won't stop now, just be the champion. Work it hard like it's your profession. Watch out now, 'cause here it comes.
อุมมบอุมมบ อุมมบอุมมบ พยูนพยูนมันคือพยูนมันคือพยูนอุมมบอุมมบแม่งแอบตดในน้ำเปล่าวะ ว่าต้องมี มันโอ้โหโอ้โหคิดว่าเด็กเลยไงเออเป็นไงบ้างโอ้โหได้วะโอ้โห เขาได้ดูหัวแม่งดังแองเอ็นดที่โอ้โห ไม่ได้ โหย พูดเลยว่าโง่ หายนี่จะเหลือเลย เรื่องเฮ่ๆอ่ะจัดหมดจัดหนัก โชว์หน้าหน่อยสิ
แล้วเราก็มาถึงภูเขาทองในตำนานนะฮะ
โดนอีกแล้วนะก๊อฟ
ซึ่งภูเขาเนี่ย มันจะมีผู้ที่แกร่งกล้าเท่านั้นถึงจะพิชิตได้
ซึ่งเมื่อกี้คุณก๊อฟพิชิตมาแล้วใช่ไหม
ซึ่งผมยังไม่แกร่งพอ
ยังไม่แก่งเหรอ
เรียบร้อยนะฮะเสร็จไปหนึ่งลายฮะ
ขอเชิญ
เรียบร้อยนะฮะเสร็จไปหนึ่งลายฮะ
ขอเชิญ ขอเชิญคุณก๊อฟมาตรงนี้หน่อยค่ะมาพูดความรู้สึกนี้นิดนึงรู้สึกยังไงบ้าง
งานนี้ผมต้องเอาคืนครับ
แค่แซวเล่นนะ
ผมจะเก็บมันทีละคนครับ ไล่มาตั้งแต่ไอ้บุ๊กเกอร์ก่อนคนแรกเลย เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้นะคะโอเค
เดี๋ยวรู้
รู้สึกไง
ไปไหน ไก่โอ้พี่ร้องพอนะไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา
แตงโม กูว่าพอไปเล่นสไลเดอร์แล้ว
ไปหายตัว
เฮ้ยเอ็มถ่ายไว้
แอมถ่ายไว้ พลังติดดากดากใหญ่
สามารถ
เดี๋ยวโมจะไปบ้าง
ติดตูดแล้ว
โคตรติดอ่ะไม่ใช่คือเมื่อกี้ชันเข่าขาเลยติดไม่ใช่ติดตูดไม่ใช่อย่าเข้าใจผิด เฮ้ยทำเอฟเฟกต์ก่อนอย่าเพิ่ง
ขึ้นไม่ได้แล้วอะ กำลังกินเต็มเลย
อะไรวะอะไรวะ
เป็นรายการที่ ไม่แตกหรอก
ถ่ายเด็กด้วยถ่ายเด็กกำลังมองหน้า
น้องบอกตัวอะไร เอ็ม
เราจะเล่นขี่ม้าส่ง มีหลักการนะ แล้วก็ ใครวิ่งกลับมาถึงตรงนี้ก่อนคนนั้นชนะใครแพ้เรา เดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ยทำไมเหมือน จะหน่อยออฟทำไมวะ ชนะแล้ว
เราชนะ
เรามีกติกาว่าใครเข้าทีหลัง
ไม่ใช่ผู้หญิง ย่อมเป็นฝ่ายชนะผู้ชาย ผู้ชาย
ดูภาพรีเพย์ไหม
ไม่ใช่ ผู้ชายอยู่ในกำมือ
ไงเราก็ตัดต่อได้ ไงเราก็ชนะ
ครับผมก็จบลงไปแล้วนะฮะกับการแข่งขันในวันนี้นะฮะถือว่า สนุกสุดมันเลยทีเดียว
สูสีสูสี
สูสียังไงผมก็ชนะ
ก็คุณอ้วน
<laughs> โอเคฮะวันนี้ผมก็ชนะไปฮะทีมของผมนะฮะแล้วก็ ส่วนบทลงโทษจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันในช่วงท้ายนะ
ใครแพ้
อย่าให้พูดเลย
คุณบุ๊คคุณนั่งเหมือนหมดอะไรตายอยาก
แพ้อย่างเดียวกลัวด้วย
คนแพ้ก็อย่างนี้แหละ
เกี่ยวหรือเปล่า
<laughs>
เราเห็นนะถามตาใช่ไหม
เฮ้ยโมเราชนะเกมนึงนี่ใช่อยู่หาดอ่ะ ใช่ปะ
ใช่ใช่เราชนะ
มีชนะด้วยเหรอพวกคุณน่ะ
ชนะไม่รู้แหละเราชนะ
เกมนั้น Lady First เนี่ย
ใจจริงอยู่
เพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันว่าเรา
คนโกงเนี่ย
เอ
จะลง้โทษกอบยังไง
ยโกงยังไง
แล้วตายตายตาย
อย่าได้ปะก่อน
บทลงโทษจะเป็นอะไรไปชมกันในช่วงท้ายครับผม นะฮะแล้วเราก็ ต้องมาลงโทษ ผู้แพ้นะฮะซึ่ง ผู้แพ้ก็ไม่ต้องกินอะไรนี่เองนี่ เห็นไหมซอสพริก อันนี้เป็นซอสพริกสูตรพิเศษนะสั่งทำมาจากอิตาลีเลยเป็นเผ็ดเผ็ดมาก โอเคเดี๋ยวไปทำโทษพี่บุ๊กกัน ฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ ต่อหน้าผู้แพ้แล้วนะฮะ คุณบุ๊คครับ ผู้แพ้จะต้องกินหนึ่งถ้วยครับ
ซอสเปล่าๆเนี่ย
ใช่ครับ ผู้แพ้ต้องกิน ซอสเปล่าหนึ่งถ้วยครับ
เดี๋ยวถ้วยเดียวพอไหมถ้วยเดียวก็พอ
เอาเลยครับต้องดกแล้วต้องดกแล้วพี่บุ๊คพี่บุ๊คต้องดกแล้วไอ้เหี้ยโอ้โห เป็นไงครับเป็นไงความรู้สึกเป็นไงครับ
ไม่อยากจะพูดพูดไม่ออก
<laughs> อยากให้พี่บุ๊คพูดแล้ว
มันเหมือนยังไงภูเขาไฟระเบิดเหรอ หรือว่ารถตอนเบรก
ผมก็จบลงไปแล้วนะฮะสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะถือว่าสนุกสนานมากทีเลยทีเดียวแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยนะฮะแต่ผมก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกผมชนะไง <laughs> แล้วพี่บุ๊คครับพี่บุ๊คว่าไงพี่บุ๊ค
ไม่อยากพูดอะไรครับผมแพ้คนแพ้ไม่สิทธิ์พูดครับผม
พี่บุ๊ค กินซอสไปถ้วยหนึ่งเป็นไงบ้างฮะ
ย่อย
คุณก๊อฟจะลองไหมล่ะ
ผมเห็นคุณกินก็อร่อยแล้วนะฮะวันนี้นะเราก็ต้องขอบคุณสถานที่นะใจดีที่เรา ได้แต่ทำอย่างสะดวกแล้วนั่นคือที่ไหนกันครับ
ครับผมสวนน้ำพัทยาปาร์คนั่นเองครับ
ครับผมแล้วที่สำหรับ พาเรามาอิ่มท้องกันในวันนี้นะฮะนั่นคือที่
บอกไม่ได้ค่ะ
บอกไม่ได้จริงๆเขาบอกมาว่าบอกไม่ได้นะและเราก็จะไม่บอกเหมือนกันว่ามันคือแมคโดนัลล์นะฮะเราจะไม่บอกเราจะไม่บอก
ไม่บอก
เราจะไม่บอกเราจะไม่บอกใช่
ห้ามบอกนะคะ
นะครับผม <laughs> ใช่ไหมครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับพวกเรา Tour เย้ ครับผมอาทิตย์หน้าเราจะพาไปที่ไหนกลับมาพบกัน